Om Shanti วันนี้วันที่2เดือนพฤศจิกายนปี 2025 เราจะมาฟังคำพูดของอแวกบัพดาดา ซึ่งพูดโดยอแวกบัพดาดาเมื่อวันที่ 31 เดือนตุลาคม ปี 2007 หัวข้อของ Murli ก็คือให้อยู่ในความซาบซึ้งทางจิตวิญญาณ ในความเคารพในตัวเองที่สูงส่งของลูก แล้วจงทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้ แล้วจงมาเป็นจักรพรรดิที่ไร้กังวล วันนี้บัพดาดากำลังดูลูกๆพิเศษของท่านทั้งหมดจากทุกๆที่ผู้ที่มีความเคารพในตัวเองที่สูงส่ง ความเคารพในตัวเองของลูกๆทั้งหลายนั้นแสนจะพิเศษที่ไม่มีดวงญาณอื่นใดในโลกมี ลูกๆทั้งหลายเป็นบรรพบุรุษและเป็นผู้ที่มีค่าควรสักการะจากดวงญาณของโลก ลูกนั้นเป็นภาพลักษณ์ของการค้ำจุน ในรากเหง้าของต้นไม้ของโลกทั้งหมด ลูกนั้นเป็นสิ่งสร้างแรกเป็นบรรพบุรุษของโลกทั้งหมด บัพดาดายินดีที่ได้เห็นคุณสมบัติพิเศษของลูกทุกคน ไม่ว่าลูกจะเป็นเด็กเล็กแม่แก่ๆหรือผู้ครองเรือน ลูกแต่ละคนนั้นมีคุณสมบัติพิเศษส่วนตัวของลูก ทุกวันนี้ไม่ว่านักวิทยาศาสตร์จะยิ่งใหญ่อย่างไร และตามโลกพวกเขานั้นอาจจะอยู่อย่างพิเศษ พวกเขานั้นได้มีการพิชิตวัตถุธาตุ พวกเขาได้ไปถึงพระจันทร์ แต่พวกเขาไม่สามารถที่จะจำดวงญาณที่แสนเล็กนี้ได้ รูปแบบแห่งแสง อย่างไรก็ตามที่นี่แม้แต่เด็กเล็กๆก็รู้จักว่าฉันเป็นดวงญาณ และ เขาก็รู้เกี่ยวกับจุดแสง เขาพูดด้วยความซาบซึ้งว่าฉันคือดวงญาณ มหาตมะนั้นอาจจะยิ่งใหญ่อย่างไร มีแม่บรามิน ที่นี่ผู้ที่พูดด้วยความซาบซึ้งทางจิตวิญญาณว่าเรานั้นได้เข้าถึงพระเจ้า ลูกลูกนั้นได้เข้าถึงท่านแล้วไม่ใช่หรือ แล้วมหาตมะยังพูดอะไรอีก การเข้าถึงพระเจ้านั้นยากลำบากมาก ลูกผู้ครองเรือนนั้นให้การท้าทาย เราทั้งหมดนั้นมีชีวิตอยู่ด้วยกันในบ้าน แล้วก็ดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์ เพราะเรามีพ่ออยู่ระหว่างเรา นี่แหละทำไม แม้นเราทั้งสองจะมีชีวิตอยู่ด้วยกัน เราก็สามารถคงความบริสุทธิ์ได้อย่างง่ายดาย เพราะความบริสุทธิ์นั้นคือศาสนาดั้งเดิมของเรา พรขอให้ลูกนั้นจงมาเป็นดวงญาณที่เต็มไปด้วยพลังตลอดเวลา ผู้ที่เป็นผู้ที่เต็มไปด้วยพลังโดยการรับประทาน ผลทางปฏิบัติและผลทันทีของยุคบรรจบพบกัน ดวงญาณผู้ที่เป็นเครื่องมือสำหรับการทำงานรับใช้อันไม่มีขีดจำกัดในยุคบรรจบพบกัน ได้รับพลังเป็นผล ในการมาเป็นเครื่องมือ ทันที ผลทางปฏิบัติและทันทีนี้คือผลของยุคที่สูงส่งนี้ ดวงญาณที่เต็มไปด้วยพลังผู้ที่รับประทานผลเช่นนั้นจะได้รับชัยชนะเหนือเหตุการณ์ที่ยากลำบากต่างๆได้อย่างง่ายดายที่ปรากฏขึ้น เพราะการอยู่กับพ่อผู้ทรงอำนาจพวกเขานั้นได้รับการปลดปล่อยออกจากความไร้สาระทั้งหลายได้อย่างง่ายดาย พวกเขายังได้รับชัยชนะอยู่เหนือเหตุการณ์ ที่เป็นพิษเหมือนกับงูนี่แหละทำไมเป็นอนุสรณ์ศรีกิษณะนั้นได้ถูกแสดงให้เห็นไล่ลำอยู่บนงู คติพจน์ให้อดีตเป็นอดีตโดยการอยู่อย่างใกล้ชิดพ่อตลอดเวลาและผ่านด้วยเกียรติผ่านในภาษาฮินดีก็คืออยู่อย่างใกล้ชิดอัจฉะ Om Shanti